ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ พบกันอีกแล้วนะครับ คงจะต้อง แบ่งปันประสบการณ์เพื่อนๆครับ คงจะต้องเท้าความถึง บุคคลท่านหนึ่งนะครับที่ พยายาม ให้เราต้อง ทำเรื่องสิ่งนี้ขึ้นมาครับ หลังจากที่เราได้ ลา ออกจากงานประจำไปนะฮะเพื่อทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็ได้กลับไป เยี่ยมท่านบ่อยๆท่าน มิได้ต้องการให้เรา ละทิ้งงานเดิมนะครับ แต่เราก็คงเป็นช่วงเวลา เพราะว่าการทำธุรกิจ บางครั้งมันก็ต้องตัดสินใจใช่ไหมครับ เราก็ได้ตัดสินใจไปทำ ก็ประสบกับความสำเร็จ ลำลำดับขั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนั้นเป็นเป็นงานวันประจำงานประจำปีของบริษัทเราก็ได้กลับไปเยี่ยมเจ้านายไปร่วมพบปะสังสรรค์กัน ท่านก็บอกว่า แนะนำว่าคุณน่ะ คุณจะต้องแบ่งปัน คุณต้องแบ่งปัน เป็นสิ่งที่มีคุณค่า มี บางอย่างก็ต้องมาแบ่งปันกันเพื่อประโยชน์ของคนอื่นด้วย คุณต้องแบ่งคุณต้องแบ่งปัน อ่า เอางี้สิอ่าไปไปพักผ่อนให้สบายแล้วก็บันทึกเป็นเทปก็ได้ให้มีใครมาถามคุณก็คุณก็บันทึกเสียงไปแล้วก็ ทำไปบ่อยๆสองสามเดือนทำต่อเนื่องไปพักผ่อนสบายแล้วก็เข้ามาสัมภาษณ์แล้วก็ ถ่ายทอดประสบการณ์ ในตัวคุณที่มีอยู่ ผมก็รับฟังครับ รับฟังท่านแล้วก็ ไม่มีเวลาที่จะทำอย่างนั้นสักที ก็เลยพยายามจะทำครับหลังจากนี้เป็นต้นไปคงจะต้องทำแล้วแหละครับแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตนะครับว่า เราผ่านงานอะไรมาบ้างแล้วงานแต่ละงานเราต้องแก้ปัญหายังไง เป้าหมายเป็นยังไงแล้วก็ นานาอุปสรรคนานาปัญหานานาความสำเร็จแหละครับคงจะนำมาแบ่งปันครับก็คงจะต้องขอบพระคุณ ผู้มีพระคุณครับท่านเป็นครูของเราครับท่านเป็นครูครับเป็นอาจารย์ครับเป็นเจ้านายครับท่าน ศาสตราจารย์ดรต่อตระกูลยมนาคครับ อาจารย์ต่อตระกูลยมนาคครับผมก็จะนำเอาเรื่องราวที่อาจารย์ได้แนะนำว่าคุณต้องทำคุณต้อง ครับคุณต้องแบ่ง คุณต้องแชร์เขาคุณต้องแบ่งปันวันนี้ผมก็จะทำเป็นคลิปนี้นะครับแล้วก็ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ติดตามชมคลิปต่อๆไปครับหากเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ คงต้องสวัสดีท่านก่อนครับ อย่าลืมนะครับติดตามนะครับ